สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ตกปลากับนายหัวเอ เรามาแนะนำที่พักที่บึงสัมปทวนกันนะคะ อันนี้หน้าห้องพัก ห้องพักราคา แปดร้อย บาทต่อคืนนะคะ ตกปลาจะมีค่าคันเบ็ดคันละ ห้าสิบ บาท อาหารปลาซื้อที่ร้านค้าทางเข้าได้เลยค่ะ อันนี้ห้องพักเขานะคะ ก็จะเป็นห้องแอร์ มีตู้ มีเตียง แล้วก็มีทีวี มี ไวไฟ ห้องน้ำ ตู้เย็น พัดลม มีให้ แต่ไม่มีกระติกน้ำร้อนนะคะ ห้องพัก ใครชอบทานกาแฟ ร้านค้าข้างหน้าเขาก็จะมีขาย หรือจะติดหม้อกาแฟเล็กๆมาด้วยก็ดีค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้หน้าต่าง เราเปิดหน้าต่างออกไปสินะเราจะเห็นด้านหน้าก็จะเป็นซุ้มตกปลานะคะ วันอาทิตย์ก็จะคนเยอะหน่อย เด็กๆก็จะชอบมาตกปลาที่นี่